สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาคุยกับตี๋แลบก่อสร้าง เจ้าของส่วนตรวจสอบอัตลักษณ์พระเครื่องและวัตถุโบราณไทย Amulet ID นะครับที่กำลังจะ Go Inter เราจะมาสะท้อนความคิดเห็นมาคุยกันเห็นถึงว่าเดี๋ยวนี้พระเครื่องเมืองไทย ทันสมัย สู่ระบบสากลที่แท้จริงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสากล สายวิทยาศาสตร์กับสากล สายห้าง มันคนละสากลกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับ ตี๋แลบกันนะครับ สวัสดีครับตี
สวัสดีครับพี่
ตอนนี้เนี่ยสายเรามักถูกปรามาสว่า ออกนอกทะเลเล่นพระเก๊
ครับ
แต่สายเขาเป็นพระเล่นพระแท้แต่ไม่อธิบายให้คนได้รับรู้ว่าเก๊แท้อย่างไร
ใช่
ตีตอนนี้เราไปถึงไหนแล้วในการตรวจสอบพระ
ไปถึงไหน
ใช้เทคโนโลยีบ้างอะไรบ้างในการยืนยันความเก๊แท้
ผม ก็หนึ่งคือหลักๆเลยกล้องกำลังขยายสูงสองผลตรวจของ XRF
กล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับ สายห้างเนี่ยเขาใช้กันเกินไม่เกิน30เท่า
อ่าใช่
เขาใช้แค่ขนาดนี้นะครับตีขนาดละ30เท่า
ใช่ครับ 30เท่าก็
ก็เป็นกล้องส่องเพชรทั่วไป
ก็น่าจะประมาณนี้
กล้องเห็นพระได้องค์ขนาดนี้แต่ถ้า
ใช่ครับ
เราใช้กล้องกำลังขยายขนาดสูงนี่
เราจะ
ประมาณ80ทีวี80นิ้ว
อ่าเออเป็นพันนิ้ว
หรือเป็นพันนิ้ว คือ 10x กับ 3,600 เท่า
อ่าใช่
ตอนคุณคิดเอาเองนะครับว่า คุณเห็นของที่ความละเอียด สูงสุด30เท่า
ใช่
กับความละเอียด 1,600 เท่าคุณจะได้เห็นรายละเอียดได้ขนาดไหน
ถูกต้อง
เหมือนใช้กล้องส่องทางไกลนะครับ ถ้าใช้กล้องแบบสายห้างคุณเห็นระยะชัดเจนได้10กิโลเมตรแต่ถ้าใช้กล้องสายในสายวิทยาศาสตร์นะครับคุณเห็นได้10,000 กิโลเมตรทุกวันนี้
เอาง่ายๆ สมัยเนี้ยกล้อง 10x อ่ะบางคนแทบไม่ต้องใช้ ใช้โทรศัพท์มือถือ
คุณไม่ต้องซื้อกล้อง 10x ให้เสียเวลาโทรศัพท์มือถือทุกวันนี้มีคุณสมบัติขยายได้
ถูกต้องขยายได้มันก็10เท่าเหมือนกัน
ครับ
สมมุติเราถ่ายมาปุ๊บถ่ายมาเสร็จใช่ป่ะ อย่างผมเคยถ่ายรูปเดี๋ยว ถ่ายรูปมา
เราใช้ คุณก็ขยายดูได้แล้วก็เนี่ยก็ขยายดูได้แล้ว
นี่ ใช่แล้วก็ขยายดูเนี่ย
ครับ แต่
มันได้มากกว่า 10x อีกเห็นไหมครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าใช้เหรียญเนี่ยใช้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูปแยกเก๊แท้ได้
แยกได้
โดยการถ่ายสีขาวดำแล้วทางสายวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับจะใช้ทุกเทคโนโลยี
ใช่ แล้วก็
ในการตรวจสอบ
ในการตรวจสอบแล้วสอนให้วิธีการค้นหาได้ง่ายที่สุด
ครับ คือทาง
โดยใช้เทคโนโลยีใกล้ตัว
ครับ อย่างเช่น ในสายห้างเนี่ยเขาจะสอนแค่ดูพิมพ์
ถูก
เป็นหลักเลย
และเขาบอกว่า วิทยาศาสตร์ ที่ผมฟังล่าสุดนะบอกวิทยาศาสตร์เอามาตรวจสอบพระไม่ได้พระสายวิทย์ มันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วคุณจะไปทำความสากลได้ยังไงอ่ะ
คือถ้าเป็นสากลเนี่ยทุกคนจะต้องทำได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
แต่คุณมาบอกมีคนหนึ่งมันบอกว่าสายวิทยาศาสตร์การกีฬาเมื่อไหร่มึงมาเล่นสายวิทยาศาสตร์สายนี้นะ โดด
ถูก
ไอ้เป็นเซียนกระเพาะปลามันพวกมันมาปรามาสสายวิทยาศาสตร์การกีฬา
แต่ มีหลายคนเลยแหละตอนนี้พยายามปรามาสแต่ผมว่าทุกคนที่ปรามาสเนี่ยเครียดกันหมด แต่ผมอะพูดกลับไปย้อนกลับไปนี่ความสบายใจ
คือ สายห้างเนี่ยเขาพยายามโจมตีสายวิทยาศาสตร์มากที่สุด
ใช่
เพื่อให้สายเราเกิดช้าที่สุด
ใช่
เพราะเขาครองตลาด มาก่อน
ใช่
แล้วเขาเผยแพร่โดยอาศัยสื่อที่เป็นนิตยสารแต่พอโลกเปลี่ยนแปลงเป็นโลก
ถูกต้อง ยุคดิจิตอล
ดิจิตอลทุกคนมีสิทธิ์เผยแพร่ทุกคนมี
ถูกต้อง
สิทธิ์เผยสื่อสารกัน
แล้วอ่ะอย่างปัจจุบันเนี่ย กำลังจะเป็นยุคเปลี่ยนผ่านอีกอันหนึ่งอีก
ครับ
นะครับจากโทรศัพท์มือถือเร็วๆนี้ก็จะมีการออกเป็นแว่นตา ถูกไหม
ครับ
ซึ่งแว่นตาเนี่ยเวลาเราใส่สวมเข้าไปปุ๊บมันจะเท่ากับจอขนาด200นิ้ว
ครับ
จอที่ผมใช้ทีวีตอนนี้ก็ประมาณ40นิ้ว
ครับ
นะครับแล้วจอ200นิ้วนี่ขนาดไหนอ่ะ โอ้นี่เต็ม
ผนังนี่ฝาผนังเลยครับ
ฝาผนังเลย
คือทุกวันนี้นะครับ แล้วยิ่งมี AI 3 ตระกูล Gemini DeepSeek
อืม
แล้วก็อะไรกันนะ
ChatGPT
ChatGPT คุณอยู่ประเทศไหนนะครับคุณเล่นพระคุณอยู่เมืองจีนคุณอยู่ มาเลคุณอยู่สิงคโปร์คุณอยู่ฮ่องกงคุณเล่นพระได้เหมือนกับคนไทย
ถูกต้องแล้วประเด็นที่ของผมบอกว่าอย่างพี่ถามตอนเกริ่นข้างต้นใช่ป่ะว่าเราใช้เทคโนโลยีอะไรในการตรวจสอบบ้าง
ครับ ครับ
ก็คือการตรวจสอบมันก็จะมีแค่กล้องกำลังขยายสูงซึ่งเราก็เก็บบันทึกเอาไว้
ครับ ครับ
ถูกไหมไว้ในระบบอีกอันหนึ่งก็ XRF เราก็เก็บไว้ในระบบ
ครับ
ถูกไหมครับแล้วระบบการแสดงผล ผมก็ใช้ระบบการแสดงผลผ่านเว็บไซต์ หรือก็การผ่านเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถดูผ่านข้อมูลได้ทั้งหน้าจอที่เป็นจอทีวี
ครับ
จอโทรศัพท์มือถือหน้าจอแท็บเล็ตหรือว่าอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดที่สามารถเชื่อมโยงกับโลกอินเทอร์เน็ตได้
แต่สายนู้นเขาไม่ได้เก็บข้อมูลไว้ในระบบเหล่านี้
ถูก อ่ะอย่าง
เขาเพิ่งพัฒนาไปที่หลัง
<coughs> ตอนเนี้ยเพื่อนๆเห็นอันเนี้ย เป็นแค่
QR code
QR code ใช่ไหมครับไม่ได้ใช้ไฟ
ครับ ครับ
ไม่ได้ใช้ถ่านไม่มีพลังงาน
ครับ
ถูกไหมแต่ใช้โทรศัพท์มือถือ
ขายลงไป
จะสแกนให้ดู ตอนนี้ นะครับผมแค่ นี่ข้อมูลขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวนี้นะครับการเล่นพระนะครับบนโลกออนไลน์
เห็นไหมครับ
เล่นได้
เนี่ย แค่ใบนี้
ใบเดียว
ใบเดียวก็สามารถเอาข้อมูลของพระองค์นี้ออกมาได้ใช่ไหมครับแล้วผม จะให้ดูเกินกว่านี้อีกตรงที่ เดี๋ยวผมใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยทำงานเหมือนกัน นะครับ
สำหรับคนที่ ใครที่เล่นโปรแกรมแชททั้ง3ตัวนะครับ ChatGPT DeepSeek แล้วก็ Gemini นะครับคุณลองถามเลยนะครับ สายสากลของห้าง กับสายสากลทางวิทยาศาสตร์ใครน่าเชื่อถือกันกว่ากัน อันเนี้ยคุณจะรู้เลยว่า ไอ้ระบบคอมพิวเตอร์เขาจะประมวลผลยังไงวันก่อนนี้มีคนประมวลผลให้ดูนะครับว่าแต่ละตัวความน่าเชื่อถือมันแตกต่างกันไปตีทำไร
อันนี้ เมื่อกี้เราใช้กล้อง ใช่ไหมโทรศัพท์มือถือ
ครับ
รุ่นใหม่ๆอันนี้ผมไม่แตะหน้าจอนะผมแค่ทาบ ข้อมูลยังไม่ขึ้น
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
นี่คือใบ แตะ ข้อมูลยังไม่ขึ้นนะ
ครับ
ในเมื่อเมื่อกี้เราสแกน QR code มีภาพข้อมูลขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ผมจะเอาข้อมูลใส่ลงไปในนี้
อันนั้นเป็นอะไรทีตัวนี้เป็นชิปเหรอ
เป็นชิป
เดี๋ยวนี้นะครับเราใส่ข้อมูลเครื่องพระเครื่องไป ในชิปที่สามารถที่ จะเก็บข้อมูลได้บานตาไทย
นี่ ผมใส่ข้อมูล
ครับ
นี่ใส่เสร็จแล้ว
ครับ
ตอนนี้ผม ปิดโปรแกรมออกหมดแล้วนะครับไม่มีโปรแกรมอะไรอยู่
ครับ
ในนี้ผมแค่เอาชิปไปแตะข้างหลังเครื่อง ข้อมูลขึ้นมาแล้ว
ข้อมูลพระเครื่อง
ถูกต้อง
ด้วยแค่นี้นะครับเล็กกระทัดรัดขนาดนี้นะครับ
บางนิดเดียว
บางนิดเดียวเลยนะครับสามารถที่จะเก็บข้อมูล
ใช่
คุณพกพาข้อมูลเรื่องพระเครื่องไปบานตะไทย
ถูกต้อง
ตอนนี้นะครับถ้าคุณอยู่ในประเทศไหนๆนะครับที่เล่นพระเครื่องอยู่นะครับ คุณลองมา search ดูคุณเดี๋ยวนี้เนี่ยโปรแกรมเนี่ยมันจะบ่งบอกว่า เซียนพระแต่ละคนมีคดีความเซียนพระอะไรหมดทุกอย่างทุกอย่าง
ทุก อย่าง
ครับ
นะครับแล้วประเด็น อย่างผมอ่ะ มันมีคลิปที่พี่ทำออกไปใช่ไหมที่บอกว่า ติดคุกเพราะอะไรนะ
คลิปที่ผมทำมานะ เซียนขี้คุกขี้คุยประมาณนั้น
แต่แล้วก็ติดคุกใช่ไหม
อ่า
แล้วติดคุกเพราะว่าโดนกลั่นแกล้ง
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดผมบอกได้แค่อย่างใบที่ไปเราทำซื้อขายของเก่า
ครับ
ผู้ที่ต้องคดีอาญาไม่สามารถออกใบอนุญาตซื้อขายของเก่าได้
ครับ เขาถึงไม่นั่นนะไม่ทำกัน คือทางในการซื้อขายของอีกสายหนึ่งนะครับเขาไม่มีข้อมูล อะไรที่จะบ่งบอกว่ามีการซื้อขายจริง
ถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สมุดทะเบียนซื้อขายเนี่ยมันก็มีข้อกฎหมายบังคับเอาไว้อยู่ด้วย
ครับ
นะครับแล้วมันมีความเกี่ยวโยงกับเม็ดเงินกับรายได้
ครับ
ทั้งหมด
ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีในการตรวจสอบพระเครื่องเนี่ย ของอย่างตีเนี่ยใช้โอลิมปัส
ใช่ครับ
แต่บางคนไปถ้าตรวจให้ละเอียดเยอะก็ไปเซมแต่จริงๆแค่โอลิมปัสพอละ
ถ้าเกิดตอนนี้ผมบอกแล้วว่ามันมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า SEM และค่าใช้จ่ายถูกกว่า SEM
คือ
คือกล้องที่ผมบอกไงไอ้ตัว3
เขาเรียกว่าอะไร
ล้านกว่า กล้องมันเป็นกล้อง microscope รวมกับไอ้ XRF
รวมกัน
รวมกัน
คือเกแท้เราไม่ได้เกแท้ 10x นะครับ
แล้วกล้องอย่าง SEM เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีเก่าใช่ป่ะซึ่ง ภาพที่ปรากฏจะเป็นขาวดำ
ครับ
ถูกไหมแต่ตัวนี้เป็นภาพสี
ครับ
แล้วใช้เหมือนกันเหมือน SEM
ครับแต่
ยิงเลเซอร์ลงไปเหมือนกัน
เป็นบริษัทที่ทั่วโลกให้การนับถือนะครับตัวนี้
ถูกต้องเป็นเครื่องตัวที่ top ที่สุด
คืออย่างที่ตีใช้โอลิมปัสเนี่ยทั่วโลกใช้รู้จักกัน
รู้จัก
คือคุณไปประเทศไหนหรือที่ไหนเนี่ยคุณเอาไปเอาพระสมเด็จที่เรามีอยู่เนี่ยเอาไปตรวจสอบ
ใช่
ได้หมดทุกองค์
ได้หมดทุกองค์แต่ว่าที่บอกแล้วว่าอย่างเครื่องของโอลิมปัสกับเครื่องของเคียน ที่ผมบอกเครื่องของเคียนอ่ะมันจะมีความละเอียดมากกว่าโอลิมปัส
ครับ
แต่โอลิมปัสมีความสำคัญมากกว่าเคียน
ทำไม
เคียน จุดพอตที่เราจุดถ้าเราจะพอต100 จุดเพื่อหาค่าเฉลี่ยมารวมกันเป็นใบเดียว
ครับ
มันจะทำงานช้ากว่าโอลิมปัส
อ่า
ซึ่งโอลิมปัสมันจะหาค่าเฉลี่ยในพื้นที่2 ตารางเซนแต่เคียน1ประมาณ1ไมครอน
อ่า อ่า
ซึ่งมันต่างกัน
ครับ
2 ตารางเซนพื้นที่มันกว้างมาก
ครับ
แต่กัน1ไมครอนคือเล็กนิดเดียว
ครับ
เข้าใจไหมครับ
การใช้มันใช้คือจุดประสงค์การซื้อเครื่องใช้แตกต่างกัน
แตกต่างกันคือถ้าเกิดมี ข้อถกเถียง ใช่ไหมเรื่องเก๊แท้เรื่อง สารประกอบที่อยู่ภายในเราก็ไปเอาเควียนเข้ามาเกี่ยวโยง
คือเอ้ยของแฟนตีนี่เราใช้กล้องโอลิมปัสไหม
ใช้
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถูกต้อง
กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ ที่คนหนึ่งตำรวจท่านหนึ่งตอนนี้ลาออกไปแล้วมั้งครับบอกว่าวิทยาศาสตร์ตรวจสอบไม่ได้ท่านอยู่กองพิสูจน์หลักฐานไม่น่าพูดอย่างนี้นะครับไม่น่าพูดอย่างนี้ให้เสียตำรวจ ตรงๆเลยวันนั้นผมดูแล้วเขาบอกว่า วิทยาศาสตร์ไม่สามารถตรวจสอบได้ แต่คุณหารู้ไหมว่าไอ้กล้อง 10x นั่นน่ะเป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐาน
ไม่ใช่เขาบอกวิทยาศาสตร์ตรวจสอบไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมไสยศาสตร์คุณเอามาตรวจสอบเหรอคุณมาวัดคืบเหรอว่าวัดเกแท้
อ่า ครับ ครับ
ถูกไหมแล้ว
ครับ
คุณเอาอะไรความชำนาญการและความชำนาญการมันเกิดจากอะไรอ่ะ มันเกิดจากการเรียนรู้ที่เรียนรู้ผ่านการจดจำหรือการเรียนรู้ที่ผ่านเอกสาร
ครับ
ถ้าการเรียนรู้ที่ผ่านการจดจำไม่สามารถเอามาใช้บนชั้นศาลได้
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แต่แล้วไอความรู้ที่เกิดจากการจดจำอ่ะเขาต้องมาแปลเป็นเอกสารเพื่อเป็นหลักฐานที่จะเอาแนบไว้ในสำนวน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นนะ อย่างคดีเก่าที่เคยเกิดกับพี่
ครับ
ทำไมอีกที่หนึ่งถึงต้องไปยกตัวเองออกจากการเป็นพยาน ถูกไหมเพราะถ้าเขาอยู่ในเป็นพยานต่อถ้าเกิดสืบทราบได้ว่าลงเป็นพยานเท็จ
โดน
โดนหนักกว่าเดิม
ถ้าชาวต่างชาติที่ดูอยู่นะครับถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ คุณเอาเหรียญเก่าที่ชาติคุณมีประเทศคุณมี ถ้าเป็นคนจีนก็เอาเหรียญเมืองจีนเก่าๆคุณไปตรวจข้องโอลิมปัสของคุณเลยว่ามันตรวจสอบได้ไม่ต้องมาเดินทางมาที่นี่เพื่อทดสอบว่าการตรวจสอบพระเครื่องด้วยกล้องโอลิมปัสของเมืองไทยเนี่ย
ใช่
ใช้ได้หรือไม่คุณในประเทศจีนมีพวกนี้ตรวจสอบอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับมีทุกที่ทั่วโลก
ใน ทุกที่ทั่วโลกว่าที่ไหนเขาใช้บ้าง
ใช่แต่ประเด็นคือประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศเดียวที่เรามีวัตถุมงคลที่เป็นพระเครื่อง
ครับ
ต่างประเทศไม่มีแล้วก็แต่ว่า สำหรับงานที่เป็นงานวิจัยต่างๆมันจะคล้ายคลึงกัน
เดี๋ยววันก่อนนั้นผมคุยกับพี่วุฒิ ที่เขาที่ทำปั๊มพระหลวงพ่อคูณที่เขาเป็นรุ่นสักรุ่นหนึ่งที่โด่งดังเขาใช้สามเทคโนโลยีก็ดี
อืม
อันนี้เดี๋ยวผมจะทำนะครับ ถ้าเขาแกะเหรียญด้วยเขาใช้เครื่องอะไรแกะ
ใช้มือแกะก่อน
ใช้เครื่อง CNC
CNC
แล้วก็
แกะมือ
แกะมือแล้วก็หยดกรดโอ้โห
ก็จะ
ถ้าเหรียญหนึ่งเนี่ยใช้แค่สองอย่างแกะเครื่อง CNC แล้วแกะมือนะครับเก๋ลำบาก
อ่ะ
มี
อย่าหยดกดอ่ะเก๋ยากกว่าเดิมอีก
เก๋ยากกว่าเดิมอีก
ใช่
นี่นะครับเมืองไทยมีเทคโนโลยีในการตรวจสอบคือหลายๆสถาบันที่ใช้ เทคโนโลยีในการตรวจสอบนะครับ ทุกสถาบันเนี่ยนะครับไปเป็นไปในทางเดียวกันแต่วิธีการตรวจสอบอุปกรณ์ตรวจสอบไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ครับนี่นะครับก็ถ้าต่างชาติท่านใดนะครับ จะมาเล่นพระเครื่องเมืองไทยนะครับผมแนะนำเลยนะครับ สายวิทยาศาสตร์อยู่ที่ไหนคุณก็ตรวจสอบได้
ใช่เพราะหลักฐานที่ผมออกไปอ่ะมันอยู่ตลอดชีพตลอดชีวิต
ตีมีคนต่างชาติมาตรวจสอบกับตีบ้างไง
มีล่าสุดก็มีของชาวสิงคโปร์
อะ ชาวสิงคโปร์มาตรวจสอบพระกะเหลี่ยกะตี
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับเปิดไอ้ตีต้องคุยภาษาไทยเป็นรู้เรื่อง
รู้
สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับ ผมใช้ AI นะครับ
ใช่
อันนี้มาถึงคุณต้องพูดภาษาไทยนะครับเพื่อเดี๋ยวเราจะแปลเป็นภาษาจีน
ใช่ก็
กับภาษา
ล่าสุดก็มี ลูกค้าส่ง อะไรภาษาอังกฤษมาคุยกับผม
อ่า
ผมก็ใช้ Translate อะแปลแล้วก็คุยกับเขารู้เรื่องเลยตรงเลย
อ่า ตรงตรง นี่นะครับขอบคุณ FC ต่างชาตินะครับที่ติดตาม เขาอยากได้ภาษาจีนภาษาอังกฤษมานานแล้วนะครับ
อืม
ต่อไปนี้นะครับเมื่อเวลาผมมาทำคลิปแล้วทางช่องจะเพิ่ม นอกจากคนไทยแล้วนะครับคนจีน คนฝรั่งเดี๋ยวจะทำให้คนเขมรฟังให้เจ็บใจเล่นๆอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ขอบคุณตีแลบนะครับที่มาให้ความร่วมมือเดี๋ยวเราจะให้ตีทำคลิปให้ก่อนนะครับต้องแค่กี่นาทีครับผม16เอ้ยมันทำได้กี่นาที
อืม 30
โอ้สั้นไปว่าตีได้เยอะหน่อยเอ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่จบแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอก
เดี๋ยว 20 นาทียกนิ้วด้วย
25ก็ได้
25 นาทียกนิ้ว
ตอนนี้อย่างแพลตฟอร์มของผมผมก็สามารถเปิดตลาดออนไลน์ให้ทุกคนเปิดตลาดออนไลน์เอง
โอเค
และคำว่าตลาดออนไลน์เนี่ยในเมื่อผมมี URL ของตัวเองใช่ป่ะ ทุกคนที่เป็นสมาชิกก็จะมีห้อง URL ของตัวเองก็คือเป็นห้องนี้ นี่
ทุกคนมีตลาดออนไลน์
ใช่
ของตัวเอง
ของตัวเองซึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าของตัวเองยังไงอย่าง พระสมเด็จองค์นี้ ผมตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้ว <coughs> ผมเปิดราคาเลย
เฮ้ย เปิด35 ล้าน เมื่อกี้ผมเปิดผิดราคาดีวะ
อ้าว
พระเขาไม่นี่ของใครเนี่ย
นี่ของผม
ไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีประสบการณ์
<laughs> เยอะแยะองค์นี้องค์ครู
องค์ครู เปิด 35 ล้าน
แล้ว เนี่ยเห็นป่ะก็จะมีชื่อผู้ครอบครองมีเบอร์โทร
ครับ ครับ
นะครับมี URL ไว้มี
ครับ
QR code สแกนก็ขึ้น
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดอยากจะดูใบรับรองเราก็มีให้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ดูใบรายงานคลิกไปที่ใบรายงาน
ครับ
นี่ข้อมูลก็จะขึ้นมา
ครับ
อย่างละเอียดทั้งหมด ขยายดูได้เห็นไหมพระไม่แตก
ครับ
ตรวจธงตรวจธาตุเราก็มีอยู่ในนี้ทั้งหมด
ถ้าเครื่องตรวจธาตุอันนี้ปลอมเนี่ยโอลิมปัส ตีโอลิมปัสให้อนุญาตให้ใช้อะ
ใช่
ใบตัวพิมพ์ออกมาเนี่ย
ถูกต้อง
คุณไปตรวจสอบกับประเทศคุณเลยนะครับคุณก็ใช้ได้นะครับ
ใช่ แล้วก็ อันนี้ <coughs> องค์แรกใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูว่าออนไลน์ยังไงเวลาคนจะค้นหาการซื้อขายต้องไปเข้าไปที่ Google ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วพอเข้าไป Google คนส่วนใหญ่จะพิมพ์คำว่าพระสมเด็จ
ครับ
ในอย่างคนต่างประเทศเราเอา ภาษาต่างประเทศเลย P R A พระ S O M D E J พระสมเด็จใช่ไหมครับและต้องต่อท้ายด้วยคำว่า
ครับ
amulet
อ่า
ถูกไหมเพราะเขาจะได้รู้ว่าเป็นพระเครื่องของไทยกดค้นหา
ครับ
ปึ้งมันก็จะเข้ามาหน้านี้เลย แล้ว ให้พี่ดูว่า ต้นมันก็จะมีคนที่ลงสต็อก เอาไว้เพราะว่าอันเนี้ยคือเขาทำเว็บก่อนผม
ครับ
ถูกไหม คนหลายคนก็พยายามค้นหาไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวผมเอา ที่เร็วๆเลย นี่พอเข้ามาปุ๊บ นี่จะมีขึ้นแล้ว
ครับ
แต่อันนี้ขึ้นของใครบ้างใครที่โพสต์ไว้ในช่องเยอะๆมันก็จะขึ้นมาเลย
ครับ
อย่าง
ตอนนี้สายห้างพยายามโพสต์หน่อยนะครับเพราะสายวิทย์เขาโพสต์เป็นเรื่องเวลาบานตะไทย
นี่
นี่ จะแสดงข้อมูลพระสมเด็จให้อย่างชัดเจนนะครับ
ใช่
นี่
นี่อันนี้ของแม่ผม
เปิดเท่าไหร่
ไม่ลงราคา
ไม่ลงค่ะ
ไม่มีลงราคาเห็นไหม
ครับผม
แล้วก็ อยากจะดูว่า แม่ผมมีพระอะไรอยู่มั่ง
ครับ
แล้วอย่าง ให้ดูของท่านพายัพ เปิดระบบ Search Engine ก็คือใช้พิมพ์ชื่อเลยท่านพายัพ
พายัพชินวัตร ก็มาใช้บริการที่นี่เหมือนกันเหรอ
ใช่
ฮะ
นี่พิมพ์ท่านพายัพชินวัตรใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าพระเครื่อง
เอ้ยเพื่อนเขามาไหม
ต่อท้าย มีมาหลายคน
ไม่เรียกว่าเพื่อนอีกคนนึงอะ
นี่
ที่เป็นคนนักกฎหมายอะ พี่ชัยนินทองคำ
มา
มีนี่นะครับไอตีดูของพี่พายัพก่อน
นี่ท่านพายัพมีพระลงทะเบียนผมไว้ทั้งหมด4 5 6 7 8 9 องค์
ครับ
ใช่ไหม ไปดูสมเด็จก่อนมีนี่
นี่
เขาก็ยังไม่ได้เปิดราคาเพราะว่าท่านยังใช้ไม่เป็น
ใคร ไม่ยังไม่ได้ทำนะครับ
ยังไม่ได้ทำ
ไอพี่ชัยทำยัง
ยัง
นี่พระสมเด็จของพายัพชินวัตร
ใช่เนี่ย
นี่ ก็อยู่ในนี้เหมือนกัน
อยู่ในนี้เหมือนกัน
ครับ โอเค
พระองค์นี้เช่าเซียนห้างมานะ
ฮะใช่ปะวะ
พระแท้
องค์เท่าไหร่วะองค์นี้
ไม่รู้เขา
เขาต้องใช้คือคนนี้เขาเช่าหลักล้านหมด
ใช่ใช่
อันนี้เนื้อโลหะเหรอดี
อันนี้เนื้อทองคำ
เนื้อทองคำไอ้พายัพมีพระสมเด็จเนื้อทองคำ
มีชุดเบญจภาคีทองคำด้วย
โอเค
นี่ ทองคำผสมดูผลตรวจ
ครับ ครับ นี่ ครับผมโอเค
นี่ทอง 59%
ดูพระของพี่พิชัยนักกฎหมาย คนที่เขียนหนังสือกฎหมายมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ท่านพิชัย
มีทำ มาลงยังตี
ยัง
ยังเหรอแต่มาตรวจไหม
ใช่ครับ ยัง
ครับ
ท่านพิชัยบอกรอยังไม่มีเวลาขนพระมา
ครับจะต้องขนผ้าจากเชียงใหม่นะครับ
ใช่ เนี่ยก็จะมีใช่ไหม
ครับ
อย่าง ลูกค้าบางคนเดี๋ยวผมให้ดู นี่ คนนี้เขาก็เอามา
เอาเสือมา
เนี่ย ขึ้นมาหมด
ครับ
แล้วก็นี่เขาเปิดราคาไว้เรียบร้อยแล้ว
เห็น ดูดิเสือเขาแกะเปิดตัวอะไรเนี่ย
250,000
250,000เขี้ยวเสือมีใบตรวจสอบมีใบรับรองนะครับ
ใช่
นี่
มีกี่องค์เขาลงหมดเลย
ครับ
นี่500,000
ครับ เขาซื้อขายไม่ต้องผ่านบริษัทได้
นะ ถูกต้อง
ไม่บริษัทไม่ได้หักเถิกอะไรเลย
ใช่ เพราะว่าเนี่ยเขามีเบอร์ของเขาเอง
เขา
เห็นไหมครับ
ครับ
โทรคุยกับเขาเองได้เลย
ครับผม
ซึ่งไม่ต้องผ่านบริษัท ผ่านบริษัทแค่ สมมุติว่าขายได้แล้ว ผมก็คิดแค่ค่าเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองแค่นั้นมันก็เหมือนกับ
ครับ ไอ้ค่าเปลี่ยนชื่อผู้ปกครองเนี่ยมันค่าดูแลระบบนะครับ
ถูกต้อง
เพราะว่าระบบต้องใช้เงินพอต้องใช้ตังค์นะครับ
ต้องใช้ตังค์
ตีภาพนี้ขยายได้ขนาดไหนวะ
อ่ะ
ภาพที่แต่เอาสิงดีกว่าดูสิงนี่ ขยายได้กี่เมตร
นี่
เขาเรียกขนาดของภาพ
บางคนนี่จิ้มมาก็ขยายดูได้
ครับ
เห็นนะครับ จิ้มที่ใบ
ครับ
เนี่ย สมมุติว่า
เอาตัวผมดูสิง
ดูสิง
ดูสิงดูสิง
นี่ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เห็นไม่ชัด จิ้มไปที่สิง
ครับ นี่
ก็จะเห็นชัดขึ้น
อันนี้100 เท่า
ใช่ นี่มากกว่า100 เท่า
ครับผม
เห็นไหม แต่ว่าถ้ารายละเอียดตรงนี้มันมองไม่ชัด ก็เข้าไปดู ตรงนี้ได้อีก
ครับผม นี่นะครับเป็นความตั้งใจของสายวิทยาศาสตร์นะครับ
ใช่ แล้วก็ ดูได้ลึกกว่านั้นอีกก็คือตรงใบรายงาน นี่ อันนี้ภาพไม่แตกแน่
ครับ
ทุกอย่างชัดเจนหมด
ก็มีภาพใบรายงานนี้ดูกี่ชิ้น
ทุกชิ้น
ครับทุกสัดส่วนทุก
ทุกสัดส่วน
นี่นะครับคืออันนี้การขายพระ
แล้วก็ตรวจท่า
ในออนไลน์ที่แท้จริง
ใช่
ได้เห็นหมดทั้งหมดทุกอย่าง
ถูก เพราะเรานี่เราเปิดจาก Google
เห็นรายละเอียดทุกอย่างนะครับ
ถูกต้อง เนี่ย
คุณอยู่
ย้อนกลับ ผมก็ย้อนกลับไปที่ เนี่ยหน้า เริ่มต้นมาจากหน้า Google
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยเป็นของลูกค้าเอง
ครับ
ไม่ใช่ของบริษัท
ครับ
เพราะเนี่ยแต่ละองค์มีชื่อผู้ครอบครองหมดก็คือ
ครับ
เนี่ยชื่อผู้ครอบครอง นะครับ
ตีใครเข้ามาดูตรงนี้ได้นะทุกวันนี้หรือเข้ามาดูได้ทุกคนต้องมีสมาชิกไหม
ไม่ต้อง
คุณเข้ามาศึกษาพระที่ผ่านการตรวจแล้วไปเป็นตัวอย่างพระองค์ครูของคุณได้เลย
อย่างตอนเนี้ยคิดว่า ของผมเดี๋ยวผมจะออกจากตรงนี้นะ
เข้า Google ทั่วไปเลย
นี่ตอนนี้ผมออกจากสมาชิกแล้วใช่ไหม
ถ้าคนทั่วไป
เข้า Google
คน เข้า Google
ผมจะเข้าของชื่อผมเองก็ได้ นี่ชื่อผมค้นหาผมจิ้มเข้าไป ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นสมาชิก
ครับก็
ถูกไหม ข้อมูลก็ขึ้นเหมือนกัน
เข้าไปดูได้
เนี่ยสมมติคนต่างชาติเข้ามาดูเขาก็เข้ามาดูแปลเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ มันก็จะแปลเองได้ด้วย
ใช่สมมติว่าต่างประเทศ
เกิน25นี่นะครับเดี๋ยวเราจะปิดแค่นี้นะครับอาตีเข้าไปที่หน้านอนหน้าเว็บ
หน้าเว็บ
นี่นะครับใครสนใจพระของตี๋แลบหรือการตรวจสอบพระของ อะไรนะ ศูนย์อะไรนะ ศูนย์ตรวจสอบ
ตรวจสอบพระเครื่อง
พระเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ ที่เราต้อง เอ้ยนี่ศูนย์ตรวจสอบอัตลักษณ์พระเครื่องและวัตถุโบราณเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับ
ใช่ครับ
คุณจะเห็นทุกอย่าง
เนี่ยพิมพ์ไปเลย Amulet ID
นี่นะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับที่เราต้องจบแบบม้วนๆเพราะเราจะทำเป็นอีก2ภาษานะครับขอบคุณครับตีครับสวัสดีครับ